สวัสดีค่ะ FC ข้อหวยทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับตัวเลขเด็ดตัวเลขดังเนาะพี่น้อง กับเอามาให้พี่ให้น้องเฮาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคหวยรัฐบาลในงวดวันที่1ธันวาคม2563เนาะพี่น้อง ล่าสุดหวยปู่540เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะต้องรีบดูเนาะก่อนอั้น หลังจากปู่ให้ปู่บอกว่าปู่ฝันเนาะพี่น้อง ฝันเห็นหญิงสาวมาบอกเลขเนาะจ้ะเนาะ มาบอกเลขก็เป็นตัวเลขที่ปู่ฝันได้ก็มี 957 425 เด่นเนาะพี่น้อง เด่นล่างเนาะ 97 75 42 52 ย้ำเด้อพี่น้อง เป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคแค่นั้น การเสี่ยงโชคแต่ละครั้งมีความเสี่ยงเนาะพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนจบคลิปฝากพี่ฝากน้องเฮาไว้เช่นเดิม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆ คลิปใหม่ๆเนาะจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังขอให้ทุกท่านจงโชคดีค่ะ